เนื้อหาต่อไปนี้อาจมีความรุนแรงและคำหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ปลาช่อนครับผมปลาช่อน ปั๊บ โดนไหมครับ โดนครับผม ครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผม มาเฝ้าปลาชะโดเหมือนเดิมนะครับผม ก็มาเฝ้าหมายเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ยิงไหมนะครับผม วันนั้นยิงไปเยอะอยู่ แต่ว่าไม่โดนนะครับ น้ำมันใสครับ ก็วันนั้นมีแค่ ฟุกนะครับผม ช่องคู่หูป่าแตกนะครับ ได้ไปตัวหนึ่งนะครับผม 2 โลนิดๆครับผม ก็วันนี้ที่ผมเอามาเป็นปืนศูนย์เหมือนเดิมนะครับผม ชัก 75 ปีก 50 นะครับ ใช้ยาง 2 เส้นเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าวันนี้ใช้เป็นลูกหัวพอก 35 เซนผมเจียเองนะครับผม ก็ นี่นะครับผม ผมลองเอาแว่น โพลาไรซ์ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ลองมาตัดแล้วลองติดดูนะครับผมว่า จะใช้แทนฟิลเตอร์ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันใช้ได้ มันตัดน้ำได้ลึกขึ้น ก็ ทุกคนจะได้เห็นปลาด้วยนะครับ ว่าเวลาผมเห็นปลาจะเป็นมุมยังไงครับผม ก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปทดลองไปด้วยเลยครับ ว่ามันจะโอเคไหม โอ้โห ดูว่าผมเดี๋ยวมันจะออกมาจิบไหม ถ้ากัดลูกปลาอย่างนั้นมีโอกาสออกมาจิบสูงครับผม แล้วระยะนั้นผมมองเห็นด้วย ตรงนั้นเงาแดดมันไม่ลงครับผม อุ๊ย โอ้โห จิบข้างหน้า โอ้โห มองข้างๆอยู่ ผมเป็นภัยปลาชะโดไล่กัดนะครับผม อีกไม่นานเดี๋ยวปลาน่าจะจิบแถวๆนั้นครับผม เฮ้ยนั่นไงจิบแล้วอย่างที่ผมพูดเลยแต่ว่าเรามองไม่เห็นครับผมมันไกลไป ผมเลยจะไม่ขอยิงนะครับผม รอชัวร์ๆนะครับ ปั๊บ โดนไหมครับ โอ้โหไม่โดน โอ้โห ลูกน่าจะตกไปนิดนึงครับผม ผมใช้เป็นหัวพอกอ่ะ น่าจะต้องเปลี่ยนลูกครับผมหัวพอกน่าจะไม่ไหว ปลาช่อนครับโอ้โหไม่ทัน ปลาช่อนครับผมปลาช่อน มีครับผมเปลี่ยนลูกดอกแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นใช้ลูก40หัวธรรมดานะครับผม หัวพอกยิงปลาไม่โดนเลยครับ บางคนก็พูดนะครับผม เปลี่ยนลูกดอกมันไม่ช่วยหรอก ถ้าเกิดเป็นยิงปลามีผลเยอะนะครับ ยิ่งหัวพอกกับลูกธรรมดานี่แตกต่างกันเลยครับผมการยิง การกะระยะทุกอย่างจะแตกต่างกันหมดเลยครับ ก็มาติดตามกันต่อไปครับผมว่าวันนี้จะได้ปลาไหมครับ ม่วงครับผม แต่มาลึกจัดเลยครับ โดนครับผมปลากราย โดนผมปลากราย โอ้โห มาเฝ้าปลาชะโดครับผม ได้ปลากราย